สวัสดีค่ะทุกๆคน เมื่อน้องไปรับที่ airport เราก็อยากหาร้านอาหารชิลๆกันหน่อยบอกน้องว่ามานั่งกินอาหารชิลๆจะได้สบายแล้วก็ relax ก่อนจะเข้าไปนอน ทีนี้เราก็มานั่งถ่ายรูปหาร้านเย็นๆชิลๆนั่งดื่ม หาอาหารอร่อยทานกัน แล้วก็แอคท่าถ่ายรูปรออาหารอยู่นะคะ อันนี้น้องเมย์นะคะ ถ่ายรูปแอคกันร้านเขาสวยงามมาก น้องชายนะคะนี่แอคอย่างหล่อ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็รออาหารถ่ายรูปไปแอคไปนะคะ ร้านอาหารเพียงดินนะคะ บรรยากาศดีมาก ตกแต่งสวยงาม ต้นคริสต์มาสแสงไฟสวยงามอร่าม นั่งชิลๆ ผ่อนคลาย รออาหารถ่ายรูป พวกเราก็สนุกสนานค่ะ <laughs> นี่น้ำส้ม <laughs> ค่ะ เช็ดหน่อยเบลบอก ค่ะ ก็อร่อยค่ะ เราก็รออาหารมานะคะ เนี่ยเอามาแล้วจานแรก ข้าวผัด เราสั่งไปประมาณ4อย่าง5อย่างนี้ได้แล้วมั้งคะ ก็นั่งชิวๆ ดื่มสักพักบิวก็สั่งเบียร์ สัก 2-3 ขวดได้ แล้วก็ ดื่มกันค่ะ เราสั่งน้ำส้มมา3คน น้องชายน้องสะใภ้และเรา บิวสั่งเบียร์มานะคะ รออาหารไปพูดคุยถ่ายรูปไปด้วย ค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ อย่างแรกข้าวผัดนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบมานั่งชิลๆไปกินบรรยากาศ รีแลกซ์ก็มาได้นะคะ ร้านเพียงดินค่ะ สวยงามอาหารอร่อยมาก อันนี้ซูชิ ไม่ใช่ซูชิ ปลาทูน่าค่ะ ก็อันนี้ข้าวขาหมูเยอรมัน ขาหมูเยอรมันอร่อยมาก ขาหมูเยอรมัน ค่ะ ก็ถ้าใครชอบก็มานั่งชิลๆได้นะคะ ร้านอาหารเพียงดินค่ะ ถ้าใครชอบก็ ไปได้นะคะ แถวนนทบุรีค่ะ บ๊ายบาย everyone bye.